席，
สวัสดีค่ะวันนี้จะมา
而且在大家旗子里是积极的帮助那一些社团参与那些活动啊，举办那些晚会，
เปิดตา วันนี้จะมาเปิดตา
所有人都特别特别喜欢你。
ให้เรา
还有啊，
กด
你要相信你自己，
คุยกันนะคะ ให้เรากดตัวไหนก็ได้นะคะ
你一直都是那个心地善良的女孩，你是一个连小动物都不忍心伤害的人，
เฮ้ย ต้องเปิดตา
你怎么可能去害别人呢？
เปิดตาก่อนต้องเปิดตา
从前你不会做的事情，
ทำไงให้เปิดตา
现在你也一定不会做。
但是你是我的好朋友嘛，你肯定愿意站在我这边了。可是这一切全部都是事实啊！
เปิดตา เฮ้ยนี่ไงเปิดตาได้
还有，
เปิดตาน่ะ
看这些照片。
เปิดตาได้นะ ถ้าไม่เชื่อก็ไปลองนะ ตาแบบนี้
看看。
เดี๋ยวเอาไปแท็บก่อน เอาไปแท็บ ที่เดินอยู่อ่ะ ก
诶，
ดหยุดนะคะ
几张照片
มันอยู่ไหนนะคะ
跟你姐一样。
นี่นะคะ
哎呀，这些不重要了。
มันจะเปิดตาได้ เดี๋ยวแท็บก่อน เดี๋ยวแท็บก่อน
现在最重要的就是如何找到新的证据，
แท็บเสร็จละ
证明你的清白。
บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บๆนะคะ
前几天一会儿直播的节目流程还放清单，你再确认一下。